สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีมาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้นะคะ มาแบ่งปันเนาะ ค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมา50 บาท แบบเก็บปลายทางเหมาเหมา70 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 3 มิถุนายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีคือวันที่ 6 วันอังคารนะคะ เพราะว่าติดวันหยุดยาวนะคะ วันวิสาขบูชานะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เรามาดูต้นที่ 1 กันเลยนะคะ ต้นที่ 1 จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ อันนี้จะเป็นใบใหม่นะคะ ป้ายมาสวยๆเลย อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ 5 นิ้วเนาะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ตอนนี้ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาท นี่นะคะ ใบแรกๆเขา อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะ นางรากสดเทวีนะคะ 150 บาทนะคะ สามารถแอดไลน์โทรมาจับจองได้เลยเนาะ แล้วปูจะส่งให้วันอังคารนะคะ ต้นที่ 2 จะเป็นเทพนาคานะคะ บอนกาบนะคะ เดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ โตเต็มที่เขาจะเป็นด่างริ้วๆนะคะ นี่นะคะ จะสีเข้มกว่านี้นะคะ น้องก็ชอบแดดนะคะ ตัวนี้นี่ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ กระถาง 6 นิ้ว ปูแบ่งให้ที่ 170 บาทนะคะ เทพนาคานะคะ อยู่ในกระถาง 6 ต้นต่อไปจะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ กระถางที่ 1 อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ กัดสีสวยๆเลยนะคะ ปูแบ่งให้ที่ต้นละ 180 บาทนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 นะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ กัดสีมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 180 บาท ต้นต่อไปจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ กระถางที่ 1 ปูแบ่งให้ที่ต้นละ 180 บาทเหมือนกันนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 กระถางที่ 2 แอบมีลูกมานะคะ นี่นะคะ 180 บาทนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะ กระบี่นายร้อย 180 ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นชายชนนะคะ ป้ายทุกใบป้ายลึกๆ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ดูหลอดใหม่นะคะ แดงแป๊ดเลย อยู่ในกระถาง 6 นะคะ อยู่ในกระถาง 6 เนาะ นี่นะคะ มีมาแบ่งกระถางเดียวนะคะ วันนี้ปูแบ่งให้ที่ 200 บาทนะคะ ชายชนนะคะ กระถาง 6 เนาะ นี่นะคะ สวยมาก นี่ 200 บาทนะคะ ชายชน ต้นต่อไปจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน ป้ายลึกๆ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ปูแบ่งให้ที่กระถางละ200บาทนะคะ กระถางที่1นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ กระถางที่2นะคะ นี่ ป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆเลย กระถางละ200บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นี่นะคะ เอาไปก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนดินก็ได้นะคะ สักเดือน2เดือนค่อยอัพขึ้นกระถางใหญ่เนาะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ หลอดใหม่นะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ กระถางที่1ปูแบ่งให้ที่กระถางละ250บาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ250บาท กระถางที่1กระถางที่2หลอดใหม่มา ก็ป้ายนะคะ นี่นะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ กระถางที่2นะคะ250บาท กระถางที่3นะคะ หลอดใหม่นะคะนี่ กระถางที่3ใบนี้ถ้าวันส่งเขาอาจจะเหลืองนะคะ เพราะว่าเขาช้ำน้ำเนาะใบนี้นี่นะคะปูแจ้งไว้ก่อนเนาะนี่นะคะ เป็นแค่ใบเดียว กระถางที่3นะคะ เทพเทวฤทธิ์มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสีพนมมาศนะคะ ไม้แรเมื่อปี65นะคะ จะเป็นไม้ใบกลมด่างเนาะเดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดู ปูปล่อยออกจากสวนไปยังไม่ถึง10ต้นนะคะ ปล่อยช่วงแรกๆก็จะเป็นไซส์ตั้งแม่เลย นี่นะคะ กระถางที่1ปูแบ่งให้ที่200บาทนะคะ กระถางละ200บาทเนาะ กระถางที่1ราคาเบาๆเก็บได้ก็เก็บนะคะ กระถางที่2นะคะ ยิ่งโตขึ้นไปเขาก็จะยิ่งเปิดด่างนะคะ อยู่ในกระถาง4นะคะ สีพนมมาศนะคะ กระถางละ200บาทเนาะ อันนี้กระถางที่2นะคะ อันนี้กระถางที่1กระถางที่2ต้นต่อไปจะเป็นปู่โสมนะคะ ปู่โสม ตัวนี้ก็เป็นไม้ด่างนะคะ อยู่ในกระถาง4นะคะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ ชอบแดดนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบใหม่มา ก็จะเริ่มเปิดด่างนะคะ กระถางละ150บาทนะคะ กระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบใหม่เนาะนี่ ปู่โสมนะคะ ก็จะถือว่าเป็นไม้ใหม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าส่วนมากแล้วปูก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมีนะคะ นี่นะคะ ปู่โสมนะคะ ปูก็ปล่อยไปน่าจะ10นิดๆเนาะ ถ้าถึง10นะคะ ต้นละ150บาท กระถางที่2นะคะ ปู่โสม มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆเลยอยู่ในกระถาง6นะคะอสงไขยนะคะ วันนี้มีเหลือแค่กระถางเดียวนะคะ ปูให้ที่200 บาทนะคะอสงไขยนะคะ200 บาท ต้นต่อไปจะเป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์แผงเนาะ เป็นตัวแผงนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะคะ อันนี้ ไม่ใช่ใบใหม่เนาะด่างฮาร์ปเลยใบใหม่มาก็ด่างแน่นอนนะคะ ดู ใบนี้เขาจะเป็นใบแรกๆนะคะ ถ้าวันส่งเขาอาจจะช้ำอาจจะเฉานะคะปูก็จะดึงออกให้เนาะเขาจะเป็นเผือกแค่ช่วงแรกๆนะคะ นี่ อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ นี่ดูใบใหม่มาด่างนะคะ ด่างสวยมาก กระถางที่1นี่ปูขอที่290 บาทนะคะ เป็นไม้หน่อนะคะณเมืองนนท์แผงนะคะ กระถางที่1นะคะ ดู ด่างสวยมาก กระถางที่2นี่นะคะ ไม่เผือกนะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ นี่กระถางที่2อยู่ในกระถาง5กระถางที่2ปูขอที่250 บาทนะคะณเมืองนนท์แผงนะคะ กระถางที่1 290นะคะ กระถางที่2 250 บาทนะคะ นี่ มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นชินบัญชรนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ มี2ต้นในกระถางเนาะ กระถางที่1นะคะ นี่หน้าเริ่มกัดสีเนาะ ชินบัญชรปูแบ่งให้ที่230 บาทนะคะ ชินบัญชรนะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอสวยมาก กระถางที่2นะคะ มี2ต้นเหมือนกันนะคะ นี่230 บาทนะคะ มีมาแบ่ง2กระถางเนาะ นี่ชินบัญชรนะคะ230 บาท ต้นต่อไปจะเป็นเพชรนำโชคนะคะ ดูสวยมาก อยู่ในกระถาง6ต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เพชรนำโชคนะคะ ปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ นี่เวลาโดนแดดคือสวยมาก จะเป็นอมส้มเลยนะคะ มี นี่นะคะ กระถาง6เนาะ250 บาทนะคะ เพชรนำโชค ต้นต่อไปจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เทพสายรุ้งอยู่ในกระถาง5นะคะ จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ นี่ความด่างไม่ต้องพูดถึงสวยมาก ปูแบ่งให้ที่กระถางละ220 บาทนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ กระถางที่1เนาะ นี่กระถางที่1นะคะ ตัวนี้กระถางที่2นะคะ ไม้แยกหน่อเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ กระถางละ220 บาทนะคะ เทพสายรุ้งนะคะนี่ ต้นต่อไปจะเป็นสัจธรรมนะคะ สัจธรรมฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้น ต้น ที่เขาหน้ากัดสีเต็มที่ให้ดูเนาะว่าโตเต็มที่เขาจะเป็นยังไง สำหรับท่านไหนที่ชอบปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ เอาไปก็อีกสักเดือนนึงก็ได้เนาะค่อยเอาไปลงกระถางใหญ่นะคะ หรือท่านไหนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็เอาไปแยก ใส่กระถางสีได้อีกหลายต้นเลยนะคะ นี่นะคะ สัจธรรมนะคะ ก็กระถางหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า5ต้นนะคะ ปูแบ่งให้ที่250นะคะ กระถางที่1นะคะ สัจธรรม มาดูกระถางที่2นะคะ กระถางที่2นี่ หน้าเริ่มชัดนะคะ กระดูกเริ่มชัดนะคะ นี่ ชอบแดดเหมือนกันนะคะ อยู่ในกระถาง6เนาะ กระถางนี้จะมี1 2 3มี4ต้น กระถางนี้ปูให้ที่220นะคะ กระถางที่2มี4ต้นนะคะ นี่ฟอร์มกอนะคะ220กระถางที่1จุกๆเลย250กระถางที่2 220นะคะ เรามาดูไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่หงสุวรรณ นี่นะคะสวยๆเลยอยู่ในกระถาง4นะคะ อยู่ในกระถาง4นะคะ นี่หน้ากัดสีสวยๆเลยหัวก็มีแล้วนะคะเพราะว่าเลี้ยงนอกตู้บางครั้งปูก็ ไม่เชิงว่าไม่สนใจนะคะก็คือก็ เติมน้ำให้เขาตลอดนะคะนี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่กระถางละ120 บาทนะคะนี่ดูความสวย กระถางที่สองกระถางที่สองจะมีหลายต้นหน่อยนะคะ4ต้น5ต้น นี่นะคะหน้ามาแล้วเนาะกระถางละ120 บาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งมี4ต้นเนาะแต่หน้านี่คือจัดเต็มนะคะ นี่กระถางที่สองนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะหงสุวรรณเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ ถ้าได้ไปก็พักไว้สัก 2-3 วันนะคะค่อย เอาเขาลงกระถางใหญ่นะคะสำหรับที่อยากปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอแล้วหน้าแบบนี้คือสวยมากจริงๆนะคะ120ต้นต่อไปจะเป็น นางวิชุดานะคะอยู่ในกระถาง5นะคะวิชุดานี่มี5ต้นนะคะ ก็คือปูเลี้ยงนอกตู้เนาะนี่ ปูให้ที่150 บาทนะคะนางวิชุดานะคะวิชุดา150 บาทมี1กระถางนะคะ นี่นะคะนางวิชุดา ต้นต่อไปจะเป็นนี่ฮกหลงนะคะฮกหลง หัวเขาปูดูแล้วก่อนที่ปูจะเอามาใส่กระถาง6ให้ก่อนหน้านั้นคือปูใส่กระบะใหญ่นะคะ แล้วปูจะลองรื้อหัวมาดูแต่คือหัวเขายุบไปแล้ว นะคะแต่ว่าก็จะเป็นต้นลูกแบบนี้มาแทนนะคะปูก็เลยเอามาใส่กระถาง6แบ่งปันให้นะคะ เพราะปูเลี้ยงนอกตู้เนาะ นี่มีประมาณ1 1 2 3 4ประมาณ6ตัวนี้ปูไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นไก่ไหมนะคะเพราะเขายังไม่แตกออกมานะเพราะว่าปูไก่กับฮกหลงอ่ะปูปลูกรวมกัน นี่นะคะอยู่ในกระถาง6เนาะ นี่ สวยมากปูแบ่งให้ที่กระถางละ180 บาทนะคะ นี่ ก็ยังจะโผล่งอกมาอีกเยอะเลยนะคะ นี่นะคะฮกหลงนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะนี่ มี3ต้นในกระถางเนาะอันนี้ปูให้ที่150นะคะ150 บาท กระถางที่1นะคะ กระถางที่2มีมาโผล่อีกนะคะนี่150 บาทนะคะไก่ราชาวดีนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนี่ฮกหลงต้นต่อไปจะเป็น ตัวนี้จะเป็นนพเก้านะคะตัวที่ไม่ด่างเนาะปูก็เลี้ยงปลูกเป็นฟอร์มกอไว้นะคะ มีไม่ต่ำกว่า5ต้นนะคะสำหรับใครที่ ปูก็ว่าเขามันก็สวยไปอีกแบบนะคะถ้าเขาไม่ด่างเนาะนี่เขาแข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะตอนนี้ ปูให้ที่150 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ150 บาทนพเก้านะคะ ต้นต่อไปจะเป็นราตรีประดับดาวนะคะมี ตัวนี้จะเป็นต้นแม่เขานะคะที่เขายุบไปเนาะน่ะที่กำลังโผล่ขึ้นมา รวมแล้วก็มี4ต้นนะคะมีหัว ไม่รู้ว่าจะยุบหรือเปล่านะคะแต่มีแน่นอนเนาะ ราตรีประดับดาว เลี้ยงนอกตู้เขาก็จะไม่สูงนะคะนี่ ปูให้ที่180 บาทนะคะราตรีประดับดาวอยู่ในกระถาง6เนาะ ตัวนี้คือถ้าโต ต้นที่ปูเลี้ยงในตู้ใบเขาจะใหญ่มากนะคะ นี่นะคะแต่นี้อยู่นอกตู้เนาะ180 บาท ต้นต่อไปจะเป็นพระพันวษานะคะ พระพันวษา ปูไม่แน่ใจว่าแผงไหมนะคะ อยู่ในกระถาง6แต่มี น่าจะไม่รู้ถึง10ไหมนับก่อนเนาะ1 4 5 6น่าจะถึง10อยู่นะคะอยู่ในกระถาง6เนาะนี่ ปูให้ที่180 บาทนะคะ180 บาท นี่นะคะจุกๆเลยดู เอาไปก็สักเดือนนึงค่อยเอาลงกระถางใหญ่เนาะถ้าจะปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ180 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหลวงราชนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะมีหัวนะคะ ใบนี้ก็เริ่มเหลืองเนาะ เดี๋ยวถ้าตอนส่งมันเหลืองปูเอาออกให้เนาะ มีสองต้นในกระถางอยู่ในกระถางห้านะคะ หลวงราชนะคะ น่าจะมีหัว นี่ปูแบ่งให้ที่150 บาทนะคะ หลวงราชนะคะนี่สวยมากอยู่ในกระถางห้าเนาะ ต้นต่อไปจะเป็นสีปาดนะคะ สีปาด มีสามต้นในกระถางอยู่ในกระถางหกแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นต้นอะไรไม่รู้ด่างนะคะ มันอยู่ในกระถางด้วย ถ้าดึงออกมันก็จะออกกันหมดนะคะ <laughs> ก็ถือว่าติดไปให้ด้วยเนาะมันเป็นอะไรด่างอะไรไม่รู้ด่างเหลือง ก็หัวก็ถ้าไม่เหรียญ10ก็ปูไม่แน่ใจนะปูไม่ได้รื้อดูเลย อยู่นอกตู้ อยู่ในกระถางหกปูให้ที่250 บาทนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ หน้าสวย นี่ มีกระถางเดียวนะคะ สีปาด ต้นต่อไปจะเป็น สุพยาสุรเสนนะคะนี่ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกมีหนึ่งสองสามสี่ต้นก็น่าจะมีหัวด้วยนะคะพญาสุรเสนนะคะนี่ ไม้เก่า กระถางนี้ปูให้ที่250นะคะ ใครที่อยากทำจำนวนก็เอาไปทำจำนวนได้เลยเนาะ นี่นะคะ มีกระถางเดียวนะคะพญาสุรเสน250 บาทสำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ